สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูเกี่ยวกับเรื่องของการอัปเกรดเป็น AS นะครับ แล้วคุณจะได้อะไรบ้างนะครับ ซึ่งการอัปเกรดเป็น AS นั้นนะครับ เราเพียงเข้าไปช้อปปิ้งสินค้าที่ Me tang ช้อย สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หลังจากที่เราลงทะเบียนใช้แอปฟรีแล้ว เราเข้าไปช้อปปิ้งที่ Me tang ช้อย สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ดูนะครับว่าแล้วคุณจะได้อะไร สิ่งแรกที่คุณจะได้เลยครับ คือสินค้าเกรดพรีเมียมนะครับจำนวน สอง ขวดนะครับ สินค้าที่ว่านั่นก็คือมีสกินครับ มีสกินนี้คือผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพผิว ดูแลสุขภาพผม และก็ดูแลสุขภาพเล็บ ซึ่งผลิตภายใต้เทคโนโลยีชื่อ เอฟ ไอ อาร์ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยล่าสุดจากเกาหลีใต้นะครับ นี่คือสิ่งแรกที่คุณจะได้ครับ ข้อที่สองคือคุณจะได้รับลิงก์เพื่อแชร์ เพื่อแนะนำให้คนในโลกออนไลน์ได้รู้จักมีตัง โดยเป็นลิงก์ส่วนตัวของคุณสำหรับแชร์ส่งไปในโซเชียลมีเดียทุกช่องทางนะให้คนที่สนใจคลิกเข้ามา ลงทะเบียนใช้งานและร่วมทีมกับคุณนะครับ ข้อที่สามคือ คุณจะได้เรียนรู้การสร้างธุรกิจออนไลน์แบบฟรีๆจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ เช่น คุณได้เข้าไปฟังในกลุ่ม Overview ฟังวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร กลุ่ม User สอนคนใหม่สร้างรายได้ เมื่อคุณสมัครฟรีแล้วคุณสามารถเข้าไปในกลุ่ม Facebook กลุ่มนี้เพื่อไปเรียนรู้ว่าคุณจะสร้างรายได้ได้อย่างไร คุณสามารถเรียนรู้นะครับ พัฒนาคนที่ลงทะเบียนแล้วเนี่ยเข้าไปเรียนรู้ต่อยอดความรู้ได้อีกนะคุณสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตของบริษัท และเข้ากลุ่ม ไลน์ของทีมเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมอีก นอกจากนี้ครับคุณยังจะได้เรียนรู้จากห้องประชุมออนไลน์ ซึ่งทีมและบริษัทมีการจัดประชุมเทรนนิ่งและให้ความรู้ทุกวันนะครับ เวลา ยี่สิบนาฬิกา ต่อมาครับคุณจะได้รับเว็บไซต์ซึ่งเป็น sales page ส่วนตัว เพื่อให้คุณได้แชร์ไปยังโซเชียลมีเดีย เมื่อมีคนสนใจคลิกเข้ามาจะมีลิงก์ฝังอยู่ใน sales page ซึ่งเขาสามารถสมัครและเข้ามาร่วมทีมกับคุณได้ทันที หรือสามารถติดต่อสื่อสารกับคุณได้ทุกครั้งที่ต้องการ ข้อ ห้า คุณมีสิทธิ์สร้างรายได้ตามแผนการจ่ายของแพลตฟอร์ม Me tang แบบไร้ขีดจำกัดตามความสามารถและผลงานที่คุณสามารถทำได้ สิทธิของคุณที่คุณจะได้รับจากการที่คุณอัปเกรดเป็นมีตังเกอร์หรือช้อปปิ้งสินค้าของ Me tang ด้วยแพ็กเกจสินค้าเพียง สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณจ่ายครั้งเดียว เก็บเกี่ยวตลอดชีพ คุณว่ามันคุ้มค่าไหม ถ้าคุ้มค่าคุณรีบอัปเกรดณเดี๋ยวนี้เลย ส่วนขั้นตอนในการทำเงินกับแพลตฟอร์ม Me tang เริ่มจากที่คุณนะครับ ศึกษาเรื่องราวของ Me tang แล้วสมัครฟรีจากลิงก์ผู้แนะนำ ทำการอัปเกรดเพื่อซื้อสินค้าแพ็กเกจที่อัปเกรด สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า และแชร์ลิงก์และก็คอนเทนต์ในทุกช่องทางของมีเดีย เมื่อมีผู้สนใจสมัครเข้ามาคุณเชิญเข้ากลุ่มเพื่อเข้ามาเรียนรู้ในระบบนะและให้ทีมงานเข้ามาเรียนรู้ในห้องประชุม และให้ทุกคนทำเหมือนเหมือนกัน นี่คือการสร้างรายได้ในยุคของแพลตฟอร์มที่ง่ายที่สุด นั้นหลังจากนั้นครับ ระบบที่จะสร้างให้คุณประสบความสำเร็จยั่งยั่งยืนก็คือระบบสร้างเงินล้านของทีม Pay for You เริ่มจากคุณเรียนรู้แชร์ลิงก์ คนสมัครเข้ามา เชิญเข้ามาสู่ระบบเรียนรู้ เรียนรู้แล้วตัดสินใจแชร์ลิงก์ แชร์ลิงก์เสร็จมีคนเข้ามาให้เข้ามาเรียนรู้นะครับ ทำวนเวียนซ้ำอยู่อย่างนี้ คุณจะสามารถที่จะสร้างทีมขึ้นตำแหน่ง เอ เอ็ม เอ ที เอ ดี และมีรายได้ไหลเข้ามาที่กระเป๋าคุณได้ตลอดเวลาทุกๆนาที เรายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แพลตฟอร์ม Me tang แพลตฟอร์มสำหรับคนที่อยากมีตังครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ